สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะตอนนี้เราก็ยังอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะอันนี้เราอยู่ร้าน นพลักษ์ผ้าไทยนะคะทุกคนเนี่ย นพลักษ์ผ้าไทยก็เป็นอีกร้านหนึ่งร้านดังเลยในจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ หลังเพชรเกษมพลาซ่าสุรินทร์นะคะก็จะมาออกบูธทุกวันอาทิตย์เนาะ เอ้ยทุกวันเสาร์นะคะทุกวันเสาร์อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นอกนั้นก็น้องก็จะเปิดทุกวันนะ ทุกวันอยู่หน้า หลังเพชรเกษมแล้วก็หน้ารักบาร์เบอร์เนาะร้านตัดผมนะคะทุกคนอันนี้นะคะก็จะมาวางบูธอยู่ตรงจุดนี้นะคะไปละค่ะ อ่ะแค่เคค่ะโอเคแล้วก็อีกหลายๆร้านเลยนะคะทุกคนหลายๆร้านผ้าไหมนะคะก็เดี๋ยวมาเดินชมกันเป็น อี พี ที่สี่นะคะทุกคนเนาะเก็บบรรยากาศให้ชมกัน ไม่ไม่เฉาะแล้วนะคะแม่สวัสดีค่ะ ค่ะเป็นจังไดพ้นฟ้า
ทางนู้นไม่ค่อย
ไม่
มีน้ำเลย
ไม่ค่อยมีน้ำหมแม่อยู่อำเภออะไรนะ
อำเภอเมืองที
ตำบลเมืองที
เออจะอำเภอเมืองตำบลเมืองที
ตำบลเมืองทีโอ้ตำบลเมืองทีฝนแรงเหรอ
ไม่ ยายอยู่พนมรัก
อ๋อหรือทนง
ทางโน้นฝนไม่ถึงถ้าพนมชัยนี่เขาฝน
อืมอืม อ๋อค่ะค่ะ เป็นไงวันนี้เงียบไหม
เงียบ
เงียบเอาค่ะ ก็สถานการณ์ช่วงนี้เนาะยายเนาะ ก็ไม่รู้จะโทษอะไร <laughs> โอเคค่ะอ่ะสู้ๆแม่สู้ๆค่ะ
จ้าก็ต้อง
มีอีกร้านนะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะอันนี้ผ้าไหมที่ไหนเนาะ
สิขอค่ะ
ศรีขอรภูมิอันนี้ผ้าไหมจากจารพัฒใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ศูนย์ตำรับผ้าไหมเลย
ค่ะร้อนมาก
เอ๊ะถ้าเราสังเกตนะคะทุกคนถ้าเรามาตรงศรีขอรภูมิปุ๊บเราจะเห็นลายไหมแปลกๆเลยนะคะลายผ้าแปลกๆเลยนะคะทุกคนเนี่ย ท่านดูข้างหลังเรานะข้างข้างหน้าเรานะคะ เนี่ยเป็นลายแปลกๆเลยน้องขอด้วยนะลูกนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลายเล็กๆเขาจะทำลายเหมือนเหมือนผ้าสิ้นเลยนะทุกคนเหมือนผ้าสิ้นที่ทำมีในท้องตลาดเลยมัดเป็นหมี่เล็กๆนะคะเป็นทออันนี้ผ้าไหมนะทุกคนผ้าไหมนะผ้าไหมไม่ใช่ผ้าด้ายนะคะเพราะว่าเอกลักษณ์เพราะว่าตำบลจารพัฒ อำเภอศรีขอรภูมิจะเป็นต้นตำรับการทอผ้าไหมนะคะหมู่บ้านทอผ้าไหมเป็นเป็นเป็นบ้านเก่านะคะเมืองเก่านะคะเราสังเกตได้เลยผ้าไหมศรีขอรภูมิจะ เอกลักษณ์แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลของเขาจะจัดออกมาเลยนะคะเป็นแบบผ้าไหม มัดแบบเล็กๆเออนะคะทุกคนเนี่ยนะคะ อันนี้ของ ตำบลจารพัฒนะคะ โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
หนูมีเพจไหมลูก ไม่มีโอเค นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเขาศรีนรินทร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอกลักษณ์ของเขาศรีนรินทร์ก็จะเป็นผ้าตะขอนะคะผ้าโฮนตะขอเนี่ยเนี่ยตะขอตุ้มนะคะทุกคนเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเพราะว่าเอกลักษณ์แต่ละท้องที่เขาก็ยังมีเป็นผ้าเอกลักษณ์ แต่ละชุมชน ต่างๆกันนะคะทุกคนนะคะมีให้เลือกมากมายเลยสำหรับเอ่อขวาวศรีนรินทร์เขาจะมีผ้าตะขอนะคะตะขอตุ้มนะคะ
ขอตุ้มสวยนะนี่นี่
ตะขอตุ้มสวยนะคะทุกคนเนี่ย
โทนแบบ
นี่แล้วก็โฮนตะขอโฮนเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษก็คือเวลาทอผ้าโฮนเขาก็จะมีตะขอคั่นนะคะทุกคนจะไม่เหมือนที่อื่นเลยนะเนี่ยจะเป็นของสีขอรภูมิเอ้ยเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ของเขา
ขวาวศรีนรินทร์โอ้ยตายละ <laughs> เนี่ยค่ะติดพันสีขอมาเมื่อกี้เลยอ่ะนะคะ เนี่ยลายตะขอนะคะตะขอตุ้มเขาจะเรียกตะขอตุ้มเลยขนาดมัดมีเอ่อเป็นโฮเขาก็ยังขั้นด้วยตะขอนะคะ ก็มันเป็น
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์นะคะเอกลักษณ์ของ เราจะไปเห็นเลยท้องถิ่นเอกลักษณ์ก็จะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละท้องถิ่นจะไม่เหมือนกันนะคะ
นี้มัดมือ
จะเป็นตะขออันนี้มัดมีแบบ
แบบสีสีสัน
แบบสีนะคะ มัดเล็กๆเลย แต่ว่ามัดได้เต็มผืนเลยนะอันนี้มัดโอบเอาใช่ไหม
มัดได้จอง
อืมนะคะ
มัด
อันนี้อัน
จองไว้แล้วก็ย้อม
อืมมัดมัดไว้แล้วก็ย้อมใช่ไหมคะ
สมมุติเราจะเอาสีนี้สีนี้เราก็มัดไว้แล้วเราก็ย้อมเราจะเอาสีนี้มัดไว้แล้วก็ย้อมคนโอ้หลากหลายหลายหลายขั้นตอน
อืม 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 นะคะ หลากหลายเลยหลายมัดเลยอันนี้ผืนนี้เท่าไหร่คะ
ผืนนี้พันแปดห้าสิบ
พันแปดห้าสิบนะคะกี่ตะกอคะ
สามตะกอ
สามตะกอนะคะทุกคนตัดเสื้อสวยเลยนะเนี่ย
ลายเล็ก
<laughs> ลายเล็กๆนะคะสำหรับผู้ที่ชอบลายเล็กๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูลาย ลายอีกอีกลายหนึ่งของขวาวศรีนรินทร์นะคะ เนี่ย
ๆนี่ดอกพิกุล
นี่ดอกพิกุลของเขานะไม่ใช่โทษโทษพี่ โอ้ขอโทษขอโทษ นะ
ลายเล็กๆนั่นแหละลายโบราณ
ลายเล็กๆนะคะ นี่ลายโบราณของเขานะคะ
ลายของตำบลตะกุ
พี่ขอโทษเด้อ
เอาเลยจ้าไม่เป็นไร
อันนี้ของตากูกใช่ไหม
ใช่อันนี้ของตะกุ
นี่เห็นไหมเอกลักษณ์ของเขา
ของกลุ่มทอตะกุ
กลุ่มคอทอตะกูกนะคะทุกคน
บ้านตะกุ
อืมเนี่ย อำเภอขวาวนะคะจะไม่เหมือนเหมือนที่อื่นนะคะ นะคะทุกคน
จะไม่เหมือนใคร
จะไม่เหมือนใคร ผ้าไหมขวาวศรีนรินทร์เขาชนะมาแล้วนะคะทุกคน
ใครก็เป็นเป็นเป็นอะไรนะราชินีผ้าไหม
โทนนะคะ ราชินีผ้าไหมเลยใช่ไหมมีมีมีมาโชว์ไหมลายที่ชนะ
ไม่ไม่มี
<laughs> อันนี้ดังเลยนะทุกคนเนี่ยผ้าไหมขวาวต้นตำรับนะคะ นี่ค่ะ
รุ่นนี้ก็ประยุกต์มาเนี่ยตัวนี้ประยุกต์
ประยุกต์มาใช่ไหมคะเห็นไหมคะ
อันนี้ดั้งเดิม
นี่ดั้งเดิม เป็นโฮนอะไรพี่
เป็นโฮนกระเตือน
โฮนประเตือดนะคะ
โฮนจับจองอ่ะจับมัดมัดมัดถ้าเราอยากได้สีตัวไหนเราก็มัดเอาไว้แล้วก็
อ๋อเขาเรียกโฮนจับจองคือเราเราอยากได้สีตัวไหนเราก็มัดไว้
จะ ก็มัดไว้แล้วก็เออนั่นแหละแล้วก็ย้อมไม่รู้กี่
อ๋อนี่ โฮนจับจองแล้วก็ย้อม
เนี่ยหลายรอบนะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้กี่กระสวยเนี่ย
เยอะ ดูสีสีนี้สีนี้พอ
เธอสอดอันนี้ด้วย
เยอะถ้าสีเยอะก็ก็ใช้เยอะ
เออนี่ค่ะ ใช้เยอะนะคะก็สวยนะคะทุกคนมาหลายรอบเลยนะคะทุกคนเนี่ย
มัดหลายรอบ
อ่ะเห็นไหมคะแต่ละอัตลักษณ์ของเขานะคะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราไปดูผ้าไหมพี่นยรัตน์อันนี้อันนี้ก็ ต้นตำรับ เอ่อ ขวาวเหมือนกันนะคะ พี่กติดแขกอยู่นะคะ ไม่เป็นไรนะทุกคน เนี่ยพี่นยรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ สวยนะ อันนี้ร้านใหญ่ เนี่ย ผ้าไหมขวาวศรีนครินทร์เหมือนกันนะคะ พี่มีแขกอยู่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวตรงฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปนี่ก่อน อันนี้ผ้าไหมอำเภอจอมพระนะคะ ไม่ได้ตอนนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ จอมพระนะ
ของพก
นี่นะคะ มาจากอำเภอจอมพระนะคะทุกคน อันนี้เป็นเสื้อไทย เดี๋ยวเราเดินชมผ้าไหมนะคะทุกคนเนาะ
เอารถป้าอยู่ ไป น้องมนต์ไปนั่งรถออกมาไหม
จุฑารัตน์ผ้าไหม ร้านใหญ่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทานข้าวเหรอคะ จ้าเชิญอร่อยเลยค่ะ <laughs> จุฑารัตน์ผ้าไหมนะคะอันนี้ร้านใหญ่นะคะรีวิวบ่อยนะคะทุกคนร้านนี้ทั้งสีเคมีสีธรรมชาตินะคะหลากหลายให้เลือกมากมายนะคะทุกคนตรงชุดนี้จุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะอันนี้ก็ร้านน้องเอี้ยงวันดีสวัสดีจ้า ในยังมาขายในบ่มือนี้ <laughs> อันยังบอก แตงโมบ่
ไม่เตโมเหลือตรงหนึ่งจ้ะ
อืมถุงเท่าไหร่อ่ะ
ถุงห้าสิบบาท
อ๋อ แตงโมนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราก็ จะขอจบลงไลฟ์ผ้าไหมไว้เพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้ก็จะยาวเกินไปนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะเพื่อนเข้ามาอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะเจอกันช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ